ชิบหายรถตก
รถใครวะน่ะ
เออ มารถอะไรครับ คุณเลส
34
ชิบหายคุณเลสคุณเลสตำรวจมาหาผมว่า
ใช่เหรอ
ใช่คุณเลสมีรถไหม เอ๊ะ
ตำรวจมาละ
เพิ่งขึ้นเอง
โล
ตำรวจไปไหนหมดวะ
เข้าทั้งหลายคนแต่ ไม่มาไล่พวกเราเลย แต่ล่าสุดคุณไข่เจียวก็ ไล่สายไฟอยู่
ดิ
เสียง
จริง
ปลอมหรือเปล่า
หมอเล่นกูแล้วว่ะไอ้สัตว์
อันนี้ได้ยินแล้ว
ตำรวจขึ้นตึกไหนนะตึกนู้นเหรอ โอ้โคตรโง่เลยตำรวจเอ้ย
ตึกตรงข้ามเลย
เออมันขึ้นผิดตึกเลยเนี่ย
มันขึ้นตึกไหนนะตึกใหญ่ตึกเล็ก ไม่ใหญ่ชั้นสอง ตำรวจชั้นสอง มีคนจกอยู่ชั้นสองอ่ะ
ใช่เหรอ
เออเนี่ยตำรวจรอเลยน่ะ ยืนรอเลยอ่ะ
อ๋อละ
โดนรวบคาปูนเลยอ่ะ <laughs> อยากโก นั่งสารที่ไหน โดนจับอุ้มไปแล้วจกได้เลย
อ้าวแล้วเขาไม่ให้เล่นเหรอ
ไม่ให้เล่น เฮ้ยสงสารนะคนนี้มาหลังผมนี่ว่ะ
กูจกต่อเลยกันนะไม่กลัวแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยปล่อยให้เล่นปล่อยให้เล่นไม่ได้ต่อรองอ่ะ จับเสร็จปล่อยให้เล่นต่อ
กูจกต่อแล้ว
ลงไปแล้วลงไปแล้ว ชิบหายรถตก
รถใครวะน่ะ
เออ มารถอะไรครับ คุณเลส
34
ชิบหายคุณเลสคุณเลสตำรวจมาหาผมว่า
ใช่
ใช่คุณเลสมีรถไหม
มีมาเลย
ทำอะไรครับเนี่ย
มาขายเป็นโตครับ
มาชั้นสองตึกรองอ่ะ
ขายเป็นตัวอะไรที่นี่ครับ
ผมขายประจำที่ประจำผมเนี่ย มา
ขอจกลูกห้ากันบ้าง
มอไซค์มึงมีมอไซค์ไหม
ให้ค้นตัวหน่อยครับ
นี่ก๊อตเลยนะต้องหาซื้อสักคันละ
เย้ เย้ อย่างเงี้ยเลย ออกได้ไหม ออกไม่ได้อ่ะเฮ้ยคุณเปลี่ยนมุมมองไงวะ เธอ เราอยากเศร้าอ่ะเธอ จบตั้งนานไม่เกมเมื่อกี้ เออเสาไฟตำรวจเออความ
สวย
<laughs> ตำรวจความอะไรวะ เธอ
ตำรวจไล่คน
ไม่ไล่ใครหรอกจากผมนี่แหละคุณเลส
ไอ้เหี้ยไม่เคยขายด้วยล็อกทำเลราคาถูก
โอ้ยตกแมป ตำรวจตกแมปเลย ไม่ถึงแล้วไม่ถึงแล้วแหละ
มึงมีมอไซค์คันละเท่าไหร่110
<laughs> ไม่ถึงแล้วแหละตำรวจ
มันเหลือ105แล้วไง
อ๋อ
เมื่อก่อนแท่งละต้อง200สัส
ลืมเก็บน้ำท่อม10 ขวดไอ้เหี้ยกูไปจกปูนมาตำรวจไล่แล้วเมื่อกี้ลืมเลย
ผมโดนรวบผมโดนจับผมโดนจับ
ตัวนั้นเหรอ
ขึ้นเลยครับ ขึ้นเลยขึ้นเลย
ตอนนี้มีใครมีมอไซค์ไหม
คุณตำรวจ มันเด้งออกมาคุณตำรวจขับดีๆหน่อย
มันเป็นอย่างเงี้ยไปอย่างเงี้ย
ผมอุตส่าห์ไม่หนีนะเนี่ย ถึงจะหนีก็ตามแต่ว่าหนีไม่ได้ <laughs> ผมไม่ได้หนีนะคุณตำรวจนะคุณตำรวจผมไม่ได้หนีนะโอเคไหม
ใช่ใช่ใช่ โอเคโอเค
ผมมอบตัว ตรวจรถให้ผมหน่อยแล้วแหละ
2 นาทีจะลดอะไรอีกอ่ะ
2 นาทีเหลือนาทีครึ่งไป2 นาทีมันนานไปไม่ได้จบต่อไง
ชั่วโมงครึ่งวะ
ฮะ นาทีครึ่งนาทีครึ่ง
นี่
วันครึ่งวันครึ่ง
สี่ยังไม่ถึง4 ทุ่มเลยเรียกแก๊งหายไปไหนหมดแล้ววะ
ผมอุตส่าห์มาขายเปลี่ยนโตด้านบนด้วยนะเนี่ยเห็นไหม
ขายเป็นโตด้วย
ใช่ได้จาก10 กว่าชุด
ขายแทะให้ผมหน่อยดิผมอยากได้อะขอราคาแบบชุดละ500ป่ะ
ชุดละ500เหรอโอ้โหคุณตำรวจต้องแลกกับเราแลกกับผมนั่นแหละ
ฮะ
<laughs> ชุดละ500เลย
ใช่ครับ
โอ้โหผมยอมขายให้โจรดีกว่า คุณตำรวจสามารถเขียนว่าอันนี้ได้ไหม เออ น้อนกาส่งข้าว เขาเป็นน้อนกาส่งข้าวนะคุณตำรวจนะ
โอเค
อันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่าเปลี่ยนใหม่บอกว่าคุณเลสผมโดนจับอย่างนี้ดีกว่า อย่างนี้คุณเลสผมโดนจับ เขาเป็นคุณเลสผมโดนจับ คุณเลสเลสสีแดงอ่ะ คุณแดงเฉยเลยผมบอกให้เขียนคุณเลสคุณเลส
เออ
เขาเขียนคุณแดงอ่ะ <laughs>